เอาเสียงอีหยังอ่ะ เกิดหยังขึ้นลูก
พ่อ หนูขอโทษ
แม่นหยัง
ออมสินแตก
อ๋อ ออมสินแตก มือเป็นหยังบ่ล่ะ โอ้ย ไป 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 ไปล้างมือไป เดี๋ยวกระเบื้องสิบาดมือ ไป ไปล้างมือ เดี๋ยวพ่อเฮ็ดเองไป เดี๋ยวพ่อเก็บเอง โอ้ยเนาะ สมมติว่าถืกลูกกูเนาะ ห่ามึงเอ้ย
ไง โอ้โห
เออ อีหยังเดี๋ยวนี้
ป๊าด เจ้าติดบักสองสามขนาดถึงกับทุบออมสินลูกเลยหรือเฒ่า
ข่อยบ่ได้
ป๊าด ทุบคักทุบแน่
ข่อยบ่ได้เฮ็ด
เจ้าหยุดเลยเด้อ นิสัยแบบเนี่ย เจ้าหยุดเลยเด้อ
โอ้
อยากได้อยากกินไปหารับจ้างเฮ็ดเอาตั๊ว สิมาทุบเอาของลูกได้จังได รู้บ่มันหยอดตั๊วสิได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์น่ะ มันต้องประหยัดเงินซื้อขนมมาหยอด แล้วเจ้าสิมาเฮ็ดจังซี่น่ะ มันถูกต้อง มันควรบ่ ฮะ
ข่อยบ่ได้ทุบ
โอ้ย กูมาสูนแท้เนาะ บาดนี้สิเอาจับใส่ปากจักบาดบ่ ฮะ ฮะ
โอ้ยเนาะ
บ่โอ้ยเนาะ บ่โอ้ยแน่น่ะ อย่าหยุด งึดหลาย งึดหลาย มาหาเก็บเอาของลูก โอ้ คันมันรู้นี่มันสิเสียใจบ่นี่ เจ้าเฮ็ดแบบเจ้ารู้บ่ว่ามันฮักส่ำใดเนาะ ออมสินสตรอเบอรี่มันเนี่ย มันบอกว่าเต็มมันสิเฮ็ดเอง เจ้านะ โอ้ย กูมาเงืดหลายแท้เนาะ โอ้ย ซะบ่แม่นบ่มีความคิดคักแท้เนาะ อีพ่อกูเอ้ย โอ้ย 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 กูสิเว้าความใดดีเนาะ กูสิเว้าความใดดี กูจะสิ เฮ้ย งึดหลาย เฒ่าจนเป็นพ่อคนสองคนแล้ว
โวยวายอีหยัง
ยังบ่ฮู้จักความหยัง
แม่
อันดาเห็นบ่เนี่ย พ่อทำออมสินอันดาแตกเนี่ย โอ้ แม่ละงึดหลาย
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้นอะไร บ่ต้องมาแก้ตัวแทนพ่ออันดา
ไม่ใช่อย่างนั้น
ลูกก็รู้อยู่ดอกว่าฮักลูกน่ะ โอ้ ฮักพ่อน่ะ
ไม่
ไม่หยัง
หนูเป็นคนเฮ็ดแตก
ฮะ
หนูเป็นคนเฮ็ดแตก พ่อบ่ได้เป็นคนเฮ็ดแตก
โอ้ อีหล่าเป็นคนเฮ็ดแตก
หนูเป็นคนเฮ็ดเหี่ย
อ้า เอา
นี่เลยบ่พอนี่
เอ้า โอ้ย อีพ่อ โอ้ย ภาพที่เห็นอาจบ่เป็นอย่างที่คิดติเฒ่า โอ้ ขอโทษ ขอโทษเด้อ ข้อยบ่ได้ตั้งใจว่าให้เจ้าดิ โอ้ บ่ได้ก็เป็นผู้ฮู้ผู้ดีอยู่ตั๊วนี่ โอ้ย อีพ่อ อันดา ให้แม่ขอแบงค์แดงจักสองใบ
เฮ้ย เด้อ บ่ บ่ บ่
ให้พ่อ ให้พ่อ ปลอบใจ เอ้า เอ้า <laughs> โอ้ยเนาะ อีพ่อ
เข้าใจแล้วติ
เข้าใจแล้ว ให้สองใบแดงก็ได้ซะนะ
เจ้าว่าให้แต่ข่อยอ่ะ
โอ้ จี ขอโทษ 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 เอ้ย เนาะ ไป ไปซะนะ ไป
บ่ ข่อยบ่เอาดอกของลูก
จี โอ้ ฮู้จักความอยู่ค่ะขนาด โอ้ยเนาะ
ออมสินลูกสิมาเอาของลูกจังใด
โอ้ยเนาะ อีพ่อ ฮู้จักความ
อยากให้อะ เงินเจ้า เงินเจ้า
เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวซะนะ อีหล่า ไม่ให้แม่ยืมนะลูก อ่ะ ไปยืม
หัดมองข่อยในแง่ดีบ้างเด้อ
เออ ขอโทษ ขอโทษ